สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับงานการศึกษาวิจัยและบริการวิชาการอีกเทปหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ส่วนในส่วนของชื่อรายการนะคะ ตอนนี้เราได้ชื่อรายการมาแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ แจ้งชื่อรายการอย่าลืมนะคะ
Okay.
ดูในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ จะมีรายชื่อผู้ได้รับของที่ระลึกนะคะ รอบที่แล้วเราแจกไปแล้วสำหรับผู้ที่ร่วมสนุก แต่รอบนี้ ห้า คนแรกค่ะ ที่มีคะแนนนำมา เราก็จะมีของที่ระลึกแจกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มารับที่งานการศึกษาวิจัยและวิชาการนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่จะมาคุยกับเราด้วยนะคะ แต่ว่า เอ๊จะประกาศชื่อรายการเนี่ย ให้คนสำคัญของเราประกาศดีกว่าเนาะชื่ออะไรอ่ะป้าสุ
ชื่อรายการนะคะก็คือดรเอ๋รู้โลกรู้ค่ะ
รู้ป้าสุรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ้ารู้หน่อยสิรู้
รู้สิคะต้องรู้ค่ะมาแล้วต้องรู้ค่ะ
เออ ใช่ไหมคะแต่จะรู้เรื่องอะไรนะคะ รู้จักป้าสุไหมคะ อ้าว เขารู้จักป้าไหมอ่ะ
ต้องรู้นะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาทำงานที่ศูนย์การแพทย์นะคะ จะต้องรู้จักป้าสุนะคะ หรือพี่สุของเรานะคะ จากงานทรัพยากรบุคคลค่ะ
พี่สุไม่ใช่แล้วป้า
ขอเป็นพี่สักวันนะคะ
<laughs> ป้าถ้าบอกพี่ก็จะไม่รู้จักไงแต่ถ้าป้าจะรู้จักนะคะ
ค่ะ
Okay.
ก็คือก็ค้างมาจากเทปเดิมค่ะเทปเดิมที่บอกเอาไว้ว่าจากที่ท่านผู้อำนวยการชวนพวกเราใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเรามาพัฒนางานกันดีกว่าหน้างานของเราอ่ะมันมีงานเยอะมากเลยที่เราพัฒนาได้แล้วเราก็จะไปเป็นกลายเป็นคนที่พัฒนาแล้วถูกไหมคะแต่ว่าพัฒนาแล้วเนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเอ้ยคนที่ได้ประโยชน์คนแรกเลยคนไข้ถูกไหมคะแล้วก็เราเองเนี่ยได้ประโยชน์อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าทันทีที่เราแก้ปัญหาได้ความสุขมันเกิดที่เราแต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะเรารู้ว่าบางทีทุกคนยังดำรงชีวิตอยู่เราก็ต้องมี ปัจจัยอื่นๆมาเสริมใช่ไหมคะฉะนั้นปัจจัยที่มาเสริมเนี่ย เราทำยังไงเนาะที่เราจะทำงานแล้วมีความสุขด้วยแล้วก็มีปัจจัยมาเสริมให้เราได้ใช้ชีวิตแบบทางโลกอย่างสนุกสะดวกสบายทางโลกไม่ได้หมายความว่าต้องไปบวชนะคะทางธรรมไม่ใช่นะคะทางโลกหมายความว่าเราอาจจะแบบได้มีเวลาไปเที่ยวพาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องไปเที่ยวนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะซึ่งอาศัยปัจจัยเหล่านี้ทั้งนั้นเลยวันนี้ค่ะหัวหน้างานทรัพยากรบุคคลป้าสุของเรานะคะขอเน้นว่าป้าสุถ้าพี่สุอาจจะนึกถึงคนอื่นนะคะแต่ป้าสุมีคนเดียวในศูนย์การแพทย์นะคะ
ค่ะ
จะมาคุยกับเรา
ค่ะ
ว่าถ้าเราอยู่มหิดลเองเนี่ย ทำยังไงเราถึงจะมีความก้าวหน้าและมีความสุขกับการทำงานได้ค่ะเชิญเลยค่ะป้าสุ
ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันทั้งทีก็ต้องเป็นสิ่งดีๆที่เราจะเก็บมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือทุกคนทำงานในศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกหรือในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยทุกคนจะต้องมีความก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะพี่เอ๋ค่ะ
น่ารักมากค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ค่ะ
พี่เอ๋นะคะ
ค่ะ ซึ่งก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์กันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือในอาชีพของตัวเองได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้านะคะ ในสายอาชีพของตัวเองเนี่ยเราจะแบ่งพนักงานมหาวิทยาลัยออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะคะพี่เอ๋
สองกลุ่ม
ค่ะสองกลุ่มค่ะซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ต้องใช้คุณวุฒิระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ
อืม อื
แล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ต้องใช้คุณวุฒิต่ำกว่าระดับปริญญาตรีที่ต้องแยกเป็นสองกลุ่มเนี่ยเพราะว่าจะมีเงื่อนไขนะคะของความก้าวหน้าในสายอาชีพเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะคะค่ะ
ม อ๋อ อืม
ซึ่งในกลุ่มของพนักงานมหาวิทยาลัยที่มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะมีความก้าวหน้าเป็นสามระดับนะคะเป็นระดับผู้ชำนาญการพิเศษนะคะผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญพิเศษค่ะซึ่งสามตัวนี้นะคะก็จะมีความจำเพาะแตกต่างกันลงไปอีกค่ะพี่เอในกลุ่มของระดับปริญญาตรีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะคะสายสนับสนุนที่เป็นกลุ่มวิชาชีพค่ะ
อืม วิชาชีพวิชาชีพหมายถึงอะไรมั่งอะป้า
ค่ะ กลุ่มวิชาชีพเนี่ยจะหมายถึงบุคลากรนะคะที่มีวิชาชีพจำเพาะเป็นของตัวเองนะคะเช่นกลุ่มแพทย์พยาบาลนะคะ
อื มค่ะ
นักเทคนิคการแพทย์นักรังสีเทคนิคนักกายภาพบำบัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ๋อ ก็มีใบประกอบอะไรอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มสนับสนุนวิชาการค่ะพี่เอซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นกลุ่มยกตัวยกตัวอย่างเช่นนะคะเป็นกลุ่มนักวิชาการศึกษานะคะ
อืม
อ่าเป็นต้นนะคะนักวิชาการโสตทัศนูปกรณ์นะคะอันนี้ก็จะถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มสนับสนุนทั่วไปค่ะพี่เออันนี้ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือจะเป็นกลุ่ม back office นะคะที่เป็นทางด้านของด้านการบริหารจะเป็นส่วนใหญ่นะคะตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลค่ะเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะคะนักวิชาการพัสดุเป็นต้นค่ะ
อืม อ่า อืม
ค่ะ
Okay.
โอ้ป้าดีจังเลยอ่ะแต่สงสัยเราต้องคุยกันยาวแน่เลยเนาะถ้างั้นเราไปต่อเทปสองไหมป้า
อ่าดีเลยค่ะเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
เนาะ เทปสองจะบอกอะไรบ้างอ่ะป้าจะบอกอะไรในเทปสอง
เทปสองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าในการที่เราจะก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าเติบโตในสายอาชีพของเราเนี่ยเราจะต้องเอ่อ ทำอะไรกันบ้างเนาะอ่า
อืมอุ้ยน่าสนใจน่าสนใจมากเลยงั้นเชื่อว่าทุกคนจะต้องติดตามเราแน่ๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเนี่ยมีงานน้องงานโสดนะคะ มีจานไก่น้องน้องน้องเอ่ออาจารย์ไก่น้องแนทแล้วก็ ไหนเน่งอ่ะไม่เห็นหน้าเลยนะคะ
อ่าผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ
เนี่ยทีมงานเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ น้องแจนน้องคุณก็มาฉะนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ กด subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันเทปหน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ